เทปวัดสายใยแก้ว 3 Speed พัมคิน แม่นยำ ยืดหยุ่น ทนทาน ด้วยสายใยแก้ว 48 เส้น เคลือบด้วยไนลอนหนาพิเศษ ตัวเลขเด่นชัดอ่านง่าย แม่นยำ สายกว้าง 15 มิลลิเมตร หน่วยวัดแบบเซนติเมตรและแบบนิ้ว ทำความสะอาดง่าย กันน้ำไม่เป็นสนิม ต้นขั้วสายเทปหุ้มพลาสติกแข็ง ป้องกันสายเทปหักงอ แม่นยำ ด้วยสายวัดแบบเริ่มต้นจากศูนย์หรือ Zero Point ระบบหมุนแข็งแรง ช่วยเก็บสายได้เร็วขึ้น 3 เท่า มาพร้อมตะขอแบบเหล็กเพื่อการยึดเกาะวัสดุได้ดี ตะขอแบบพลาสติกเพื่อการใช้งานที่อเนกประสงค์มากขึ้น และหมุดปักดินเพิ่มความสะดวกต่อการใช้งาน บอดี้ทนทาน ด้วยวัสดุ ABS พร้อมมือจับหุ้มยาง มีทั้งขนาด 30 เมตร และ 50 เมตร เทปวัดที่สายใยแก้ว 3 Speed Pumpkin แม่นยำ ยืดหยุ่น ทนทาน
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง